วันเกิดแพนด้าครบเจ็ดขวบ เฮ้ยนั่นมันตัวอะไรอะแพนด้ากุ๊กกุ๊ก
ฝากทุกคนกดติดตามช่องพี่กุ๊กกุ๊กตรงนี้นะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ
เย้เนื่องในวันนี้วันเกิดแพนด้าครบเจ็ดขวบโอ้
โอ ย้เจ็ดขวบแล้ว
ย ใช่ เจ็ดขวบน่ารักมากเลยแล้ววันนี้นะฉันน่ะจะทำของขวัญวันเกิดให้แพนด้านั่นก็คือเค้กหมูทอด โอ้โอ้เจ้าของวันเกิดเขาไม่ชอบอุ้ยแต่เดี๋ยวก่อนเขาอะอาจจะชอบตอนหลังไงเราให้เสร็จก่อน
ใช่ใช่รอทำเสร็จก่อน
อืมอ่ามาเรามาเริ่มกันเลยอันดับแรกแล้วก็ข้าวเหนียวอะเธอ
อืม
อ่ะเธอลองเธอทำให้แบนๆหน่อย อ่าชั้นหนึ่ง อ่าแพตตี้ เราก็เอาหมูนี่เธอหยิบหมูมา อ่า ทำไมมัน อ่าชึบ
อ่า
อ่านี่หนึ่งชั้น นี่ นี่เลิศ
อ่า
อ่าแล้วก็ใส่ข้าวไปอีก
อีกชั้นหนึ่ง
ทำสักสามชั้นไหมเธอเหมือนที่ปุ่มฉันอะ
อือหือของเธอมีห้าชั้น
แรงมากทำอย่างก็เคยเห็น
ไม่เห็นก็ดูออก
Fifteen minutes later.
ได้ไหมเธอ
อุ้ยเลิศเลิศ
นี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วเค้กหมูทอดวันเกิดแพนด้า โอ้โห น่ากินมากอุ้ยแพนด้าเดี๋ยวเราแป๊บนึงนะเราต้องปักเทียนด้วยอืม
อยากกิน อืม
วิเดี๋ยวนะ เธอ ฉันได้ยินเสียงอะไรแปลกๆอะ
อุ้ย เสียงเด็กเหรอเธอ
เด็กเหรอ เฮ้ยมันเด็กโวยวายอะไรอะ
อุ้ย เธอทางฝั่งนู้นหรือเปล่า
เฮ้ยนอกบ้านเหรอเฮ้ยวันเกิดแพนด้าฉันว่าจะไม่ออกบ้านซะหน่อยนะเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้การละงั้นเธอเธอเฝ้าแล้วกันนะเธออยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวฉันอะไปดูนะถ้ามันเกิดอะไรขึ้นอะเดี๋ยวฉันมาบอกนะ
อุ้ย อ่าโอเค
โอเค เฮ้ยเฮ้ย หมาเห่าด้วยเหรอ เฮ้ย เฮ้ยนั่นมันตัวอะไรอะ เฮ้ยเหมือนโมโม่เลยอะ เฮ้ยนั่นมัน ทำไมทำท่าอย่างนั้นน่ะ ทำท่าเหมือนแมงมุม อย่าบอกว่านั่นคือผีโมโม่แมงมุม เฮ้ยมันมาแล้ว
อะไรอะไรอะไรกุ๊กอะไร
มันมาแล้ว มันมันมาแล้วมันมาแล้ว
มัน มันมันมันไหนมันไหนมันไหน
ไอ้ไอ้ผีโมโม่อะ
พี่โมโม่
หน้ามันเป็นโมโม่ใช่ไหมแต่ตัวมันอะเป็นแมงมุมมันเดินอย่างเงี้ย เนี่ยเดินอย่างเงี้ย
อุ้ย
เดินอย่างเงี้ยเดินอย่างเงี้ย
อุ้ยกุ๊กกุ๊ก
เฮ้ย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 มันมาแล้วมันมาแล้วทำยังไงดี
อุ้ยอุ้ย ทำทำไงอะทำไง
เราต้องรีบรีบเข้าบ้าน
อุ้ยเดี๋ยวก่อนแพนด้ายังไม่ได้เป่าเค้กเลย
ฮะ เอ้าแล้วนี่กินเร็วๆสิเร็ว
เป่าเค้ก เป่าเป่าเป่า
เร็ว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 มันจะมาแล้วเร็วไปหน้าไปหน้าไปหน้าเร็วไปหน้าเป่าเป่าเร็วอ้าวเร็วเร็วเร็วเข้ามาเร็ว อ้าวไปเร็วเร็วอ้าวไปหน้าเข้ามาเร็ว